โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย
เวลาวาดเส้นโครงสร้าง สมมติแสงของเราเข้าทางนี้ใช่ไหม แค่โครงสร้างก็เป็นแสงเงาได้ แสงตรงนี้ก็บาง อันนี้ก็เข้ม ตรงนี้ไม่โดนแสงไง เอาโครงสร้างบางๆก่อน โครงสร้างบางๆเพิ่งตื่น นี่ของเรา ฝั่งไหนไม่โดนแสง ฝั่งไหนก็เข้ม เข้ม เหมือนมันมีแสงเงาในตัวเลย แค่โครงสร้างก็เป็นแสงเงาได้ เพราะเวลาแรงเงาอ่ะ อย่างไอ้รูปเนี้ย เส้น เส้นเนี้ยมันบาง บางกว่าโครงสร้างอีก ทำให้แบบ ดูแล้วแบบเราลงน้ำหนักผิด อย่างที่ครูเห็นน่ะ เราแรง แรงเงาถูกแล้ว แต่น้ำหนักแม่งยังขนาดนี้อยู่ โครงสร้าง ก็เลยดูแบบ แสงเข้าผิดด้าน เวลาแรงเงาก็แรงเงาบางด้วยนะ ระวังเส้นโครงสร้าง ด้วย เราก็ต้องทำเส้นโครงสร้างให้บางด้วย เพราะแสงและได้ความสมจริงมากขึ้น เออ แรงเงา แค่แรงเงาก็เป็นแสงเงาได้แล้ว เออ อันนี้เราแรงเงาอะ อะไรประมาณเนี้ย ที่ทำให้หลอกตาคนดูคือเส้นโครงสร้าง คุณฝากไว้เลยนู่น เออ ไปแก้งานดู อาจจะใส่นี้นิดนึงก็ได้เพื่อให้มันเป็นมวลดูแบบเป็นโครงสร้างเด่นขึ้น เออ อาจจะใส่แค่มุมนิดนึง เพื่อให้มันรู้รู้ว่าเป็น มุม ก็ได้ละ อันนี้ครูแย่ลง แค่สามน้ำหนัก ดำที่สุดแล้วก็ ขาวที่สุด แล้วก็น้ำหนักกลางลวกๆไปเลย อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเส้นที่เราพลาดคือเส้นโครงสร้างเราเข้มเกินไป เออทำเส้นโครงสร้างหรือทำให้มันบางกว่านี้เลยก็ได้ ลองลบนี่สะอาดเลย ทำมันแสงเข้าสุดๆเออเนี่ยมันก็จะมาเนี่ย เก็บมวลเข้าไปเก็บให้มันเป็นมวลขึ้นอะไรประมาณ โอเคครับขอฝากไปด้วยนะครับ ถ่ายหน้านี้เนี่ยเพิ่งตื่นเนี่ย โอเคเจ้านุ่นลองดู ฮัลโหลก้าวงอครับ